มันมันนั่นครับเพราะว่าเป็นเอามาใส่ที่แรกก็เห็นหมูมันเอามาใส่เขา ในว่าเนี่ยตอนนี้เอามาใส่ไว้มันนั่นที่ผมอยากใส่เขาหัว
อ๋อ พ่อก็เลยคิดว่าอ้อยกับเขานี่มันกินปุ๋ยกันคล้ายๆกัน
ครับเอามาใส่ไว้แล้ว
ครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ตอนตาก
ตอนนี้พนักงานกำลังเก็บกากข้าว <laughs> เดี๋ยวเข้าไปขาย <laughs> พนักงานมีอยู่คนเดียวโรงงานเนี่ยครับ
ครับไปยำที่โรงพยาบาล เขาก็ที่ว่าได้ผลนะครับ
ตอนแรกก็ สมัครอยู่
อืม
เอามาใส่เป็นเขาส่วนว่าเอาเป็นเบี้ยนะครับผมบ้านเรียนว่า
อืม
เขาเจ้าเอาอย่างมาใส่
เห็นน้อยๆแต่บ่เห็น
เอาเงยหน้ามันได้ไหม
เนี่ยที่เกี่ยวแล้วเกี่ยวอยู่
เออ แล้วจะส่งไปบักน้อย
มันเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมมาวางล้อมปืนนะครับ
ๆส่งไปให้หนุ่ย
นี่มันก็เจียวหัวเข้าแล้วงามงามแบบนี้เขาไม่เห็นมันนี่มันตายตาถึงที่
อืม
นี่คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรที่ใส่พาวเวอร์ทอตรากุ้งนาง
เนี่ยจะไปเปิดขาเก่งมันนะเว้ย
ได้ผลดีจนมีคนใส่ต่อกันมาหลายฤดูกาลแล้วพาวเวอร์ทอตรากุ้งนางเทคโนโลยีใหม่เพื่อการเกษตรใส่ได้กับพืชทุกชนิดพาวเวอร์ทอตรากุ้งนางจำง่ายจำไว้ให้ดีเพิ่ม
แล้วถ่ายวิดีโออยู่ คันดิ เออ
ร่อนข้าวนะเนี่ย
ผล ดินลดต้นทุนค้ำจุนเกษตรกร
<laughs>
ยายพรร่อนหรือยังยายพร
แน่นอนเกษตรกรไทยร่ำรวยเขียวงามเขียวขจีเขียวดีทั่วท้องทุ่งต้องกุ้งนางกุ้งนางพาวเวอร์ทอตรากุ้งนางแน่นอนเกษตรกรไทยร่ำรวย
เออส่งไปยายพรนำ อ่ะนาทีครึ่งนะเอานาทีครึ่งกับพ่อ
สนใจอยากได้พาวเวอร์ทอตรากุ้งนางติดต่อสอบถาม
ร่อนยังยายพรร่อนหรือยัง ยายพรว่า
สั่งซื้อทีมงานดีเจกุ้งนางหมายเลขโทร
โอเค ครับขั้นตอน